ตั๊ก บงกชมอบอาหารช่วยเหลือชุมชนคลองเตย ในยามที่คนไทยกำลังเดือดร้อนเพราะโควิด-19 ระบาด คนไทยย่อมไม่ทิ้งกัน ล่าสุดนักแสดงสาวตั๊ก บงกชได้โพสต์ภาพส่งมอบไข่ไก่ 300 แผง ข้าว 1,000 แพ็ค พร้อมด้วยผักสด 480 ตะกร้า และน้ำมันรำข้าว 1,000 ขวด ส่งตรงถึงชุมชนคลองเตย โดยตั๊กได้โพสต์ข้อความเขียนว่า ขอให้บุญนี้ส่งผลให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายใจนะคะ และเราแจกที่คลองเตยเลย เพราะไม่มีใครเข้าถึงเลย แต่เราจะไม่ลงว่าให้คนไปรับที่คลองเตยนะคะ เพราะเดี๋ยวที่อื่นไปรับแล้วติดขึ้นมา เราจะเป็นที่โดนว่าอีกค่ะ อยากช่วยมากแต่ลำบากในการแจกสุดๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ